สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลิซ่าเล่าความยากลำบากในวัย สิบแปด ปี เกือบจะยอมแพ้ในตอนนั้นเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับลิซ่า ลลิษา มโนบาลหรือที่รู้จักกันในนามลิซ่าจากวง blackpink เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลีและเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆสำหรับลิซ่าแล้วเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเพราะนอกจากจะเดบิวต์ในฐานะศิลปินเกาหลีแล้วเธอยังได้ทำงานที่หลากหลายทั้งครูสอนเต้นกระทั่งผลงานด้านแฟชั่นที่เธอได้ร่วมกับแบรนด์ดังระดับโลกโดยลิซ่านั้นได้เล่าผ่านรายการ Youth with You ว่าฉันเดบิวต์ตอนอายุ ยี่สิบ ปีค่ะตอนฉันอายุ สิบแปด ฉันติดอยู่ชั้นใต้ดินของบริษัทเอาแต่ซ้อมและซ้อมอีกครั้งฉันไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เดบิวต์แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้ซ้อมต่อทำงานอย่างหนักจนได้เดบิวต์ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ